เพราะแม่ทำตัวเองไงคะถ้าแม่เป็นคนดีแล้วทำไมเขาจะไม่ให้ไปล่ะรู้อยู่รู้ค่ะเพราะแม่เกดทำตัวเองค่ะเพราะแม่เกดทำตัวเองที่แม่เกดไม่ได้ไปดูหลานไม่ได้ไปหาหลาน
เปลี่ยนตัวเองหนูรู้ว่าวันนี้การที่เรื่องราวมันเป็นแบบนี้แม่เจ็บปวดหนูเจ็บปวดลิลลี่เจ็บปวดทุกคนเจ็บปวดหมด ไม่มีใครมาอยากให้คนมาด่าแม่ของตัวเองแม้กระทั่งเจนนี่เองถูกไหมต้องทำเพราะว่ามันไม่ไหวแล้ว ทุกเช้าทุกก่อนนอนทุกตอนบ่ายตอนเที่ยงหนูทะเลาะกับแม่เรื่องเงินตลอด คุยดีกันไม่เกินสามคำสี่คำปัดเข้าเรื่องเงินตลอด
กลับมาเป็นที่พูดถึงกันอีกครั้งสำหรับเรื่องราวในครอบครัวของเจนนี่รัชนกหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นและแม่เกตุที่มีปมปัญหาในเรื่องเงินกันมานานหลายปีเพราะสาวเจนนี่เองนะคะต้องตามใช้หนี้ให้กับแม่ไม่จบไม่สิ้นจนสุดท้ายต้องใจแข็งปล่อยให้แม่จัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเองแต่เรื่องราวกลับไม่จบเพียงแค่นั้นค่ะเมื่อแม่เกตุส่งแชทมาในเชิงที่ว่าจะแฉลูกสาวทำให้เจนนี่ต้องออกมาไลฟ์สดพูดจนหมดเปลือกซึ่งเราจะมาสรุปเรื่องราวร้อนๆนี้ให้ทุกคนได้รับทราบกันค่ะเรื่องนี้นะคะเป็นข่าวเนี่ยเกิดจากการมีลูกหนี้โพสต์ทวงเงินแม่เกตุและบางรายก็ทวงกับเจนนี่โดยตรงค่ะซึ่งที่ผ่านมาเจนนี่ได้มีการชดใช้ให้กับแม่อยู่ตลอดทั้งที่เป็นข่าวและไม่เป็นข่าวก็ตามโดยแม่เนี่ยก็ยังมีปัญหาในเรื่องของหนี้สินเรื่อยมาจนกระทั่งในวันที่ เก้า ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะทางเจนนี่ได้แคปแชทของแม่เกตุที่ส่งมาหาลูกสาวพร้อมแคปชั่นที่บอกว่ามีแม่เป็นคู่กรณีซึ่งในบทสนทนานั้นนะคะแม่เกตุเนี่ยบอกว่ารับได้ใช่ไหมที่แม่จะถูกโพสต์ประจานและไม่รู้สึกใช่ไหมที่แม่จะถูกคนด่าถ้าไม่รู้สึกแม่ก็จะไลฟ์ตอน สิบเอ็ดโมงเพื่อขอออกมาปกป้องตัวเองบ้างและแม่เกตุนะคะเรียกว่ามาตามนัดเวลา สิบเอ็ดโมงแม่ก็ขึ้นไลฟ์ใน TikTok เพื่อพูดในมุมของตัวเองซึ่งแม่เกตุก็ยอมรับว่าสามปีที่ผ่านมาก็เป็นหนี้จริงแต่หนี้ไม่จบเพราะว่ามีหนี้เก่าด้วยความผิดพลาดในการลงทุนเรื่องหวยและตัวเองก็เล่นหวยด้วยมีช่วงหนึ่งแม่เกตุหาเงินได้ด้วยตัวเองเลยไปซื้อบ้านหนึ่งหลังเพื่อจะได้มีบ้านมีรถเป็นของตัวเองและเปิดร้านผ้าตามที่ตัวเองเนี่ยอยากจะทำพร้อมกับซื้อรถซึ่งร้านขายผ้าและรถนั้นเนี่ยแม่เกตุไปยืมเงินเข้ามาพร้อมกับถามคนดูที่มาดูในไลฟ์นะคะว่าแม่อยากมีบ้านมีรถเนี่ยมันผิดหรอซึ่งแม่เกตุยืนยันว่าไม่เคยเข้าบ่อนตามที่หลายคนพูดอย่างแน่นอนส่วนเรื่องรถมินิที่เอาไปจำนำเป็นรถของแม่เกตุที่ซื้อให้กับลิลลี่ทุกอย่างไม่ได้เป็นเหมือนอย่างที่ทุกคนเนี่ยเห็นจากในโพสต์และบอกด้วยค่ะว่าแม่ก็คิดถึงหลานแต่ว่าฝั่งนั้นเขาไม่ให้ไปหลังจากที่แม่เกตุนะคะพูดจบแล้วทางด้านของเจนนี่รัชนกค่ะก็ไลฟ์ใน TikTok ต่อทันทีซึ่งเจนนี่ก็บอกนะคะว่าใครก็ตามที่สงสารแม่อย่าให้แม่ยืมเงินค่ะและเพราะปัญหาเรื่องหนี้สินของแม่นี่แหละทำให้แม่เกตุกับยิวก็เคยทะเลาะกันหนักมากเกือบทำให้ยิวกับเจนนี่เลิกกันด้วยเพราะยิวไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน เจนนี่ก็บอกนะคะว่าตัดสินใจตัดปัญหาเนี่ยก็คือแม่มาเจอหลานก็ต่อเมื่อยิวไม่อยู่บ้านเพื่อไม่ให้สองคนต้องมาเจอหน้ากันและเจนนี่ก็รู้ว่าการที่แม่ออกมาไลฟ์ในครั้งนี้เพราะต้องการจะพูดเรื่องที่ยิวเคยด่าแม่เพราะต้องการให้คนด่ายิวกับเจนนี่เวลาแม่ไปยืมเงินคนอื่นแม่เกดบอกคนอื่นว่าลูกไม่ดีตัดแขนตัดขาแม่แต่เจนนี่บอกนะคะว่าให้เงินเดือนแม่เดือนละหนึ่งแสนแต่แม่มักจะขอเบิกล่วงหน้าสิบเดือนแต่ก็ใช้ไม่ถึงเดือนก็หมดพอมีปัญหาเรื่องเงินก็เลยลดเหลือเดือนละ ห้าหมื่น บาทจนเหลือ สองหมื่น บาทแต่แม่ก็ประชดด้วยการไม่เอาเงินเจนนี่บอกนะคะว่าตั้งใจทำงานหาเงินแต่ต้องเอาเงินมาใช้หนี้ให้กับคนขายหวยให้แม่รู้สึกว่ามันไม่ใช่แม่อยากไปเที่ยวที่ไหนต่างประเทศอยากกินอะไรเจนนี่ก็พร้อมจ่ายให้ได้หมดค่ะเรื่องนี้เนี่ยแม่ก็รู้ดีแต่สำหรับเรื่องบ้านนะคะบ้านที่ใต้เนี่ยมีสีหลังหลังที่เป็นของลิลลี่กลายเป็นชื่อของคนอื่นไปแล้วและบ้านหลังละสี่สิบล้านที่กรุงเทพเจนนี่บอกว่าให้แม่มาอยู่ได้เลยแต่แม่ก็มักจะพูดว่ามันไม่ใช่ชื่อของแม่ซึ่งเจนนี่ก็มองว่าทำไมมันต้องเป็นชื่อของแม่ด้วยหลังจากนี้นะคะจะไม่ใช้หนี้ให้แม่อีกแล้วเจ้าหนี้ทุกรายไม่ต้องมาทวงเงินกับตนและเลิกมองได้แล้วนะคะว่าเงินล้านสองล้านเนี่ยเป็นเศษเงินของเจนนี่ซึ่งที่ผ่านมาเจนนี่แตกสลายกับเรื่องหนี้ของแม่มาตลอดเครียดร้องไห้เข้าโรงพยาบาลและหมอก็แนะนำไม่ให้ตั้งท้องเพราะท้องก็จะแท้งอีกส่วนเรื่องรถเบนซ์นั้นเจนนี่บอกว่าซื้อให้แม่แล้วแต่รถมีปัญหาก็เลยถามแม่ว่าจะเอารถไฟฟ้าหรือว่ามินิแม่เลือกเอารถมินิและรถคันนั้นเจนนี่ก็ไปไถ่คืนมาให้สองรอบรอบละสองล้านเพราะแม่เอาไปจำนำแต่แม่บอกว่าลูกไม่เคยซื้อรถให้เจนนี่บอกนะคะว่าแม่เกดเนี่ยเล่นหวยและมีเรื่องของผู้ชายที่เข้ามาหลอกด้วยไม่อยากให้ลิลลี่ต้องมาเจอสถานการณ์แบบเดียวกันเพราะว่าบ้านหลังใหญ่ก็ไม่มีแล้วเหลือแต่หลังที่เจนนี่ซื้อให้เนี่ยแหละถ้าเจนนี่ไม่รักแม่จะไม่พาไปเที่ยวไม่ให้เงินเดือนเด็ดขาดทั้งๆที่แม่ก็พูดไม่ดีกับเจนนี่แม่ขู่เจนนี่กี่รอบว่าอยากจะตายแต่สุดท้ายก็ทักมาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเจนนี่รับได้แต่ยิวนั้นรับเรื่องนี้ไม่ได้ค่ะซึ่งสุดท้ายเจนนี่ก็บอกว่าอยากให้แม่ปรับปรุงตัวเองใหม่เปลี่ยนความคิดทำงานหาเงินไม่มีเจ้าหนี้คนไหนรังเกียจลูกหนี้ที่ทำงานและลูกๆก็หวังว่าจะได้กลับมามีความสุขกันอีกครั้งเจนนี่ก็ย้ำนะคะว่าไม่มีใครรักแม่เท่าตนกับน้องสาวอีกแล้วล่ะค่ะขณะที่ทางด้านของหนุ่มยิวฉัตรมงคลเองนะคะก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นกันโดยเจ้าตัวมีการเผยค่ะว่ามีผู้ชายใกล้ชิดกับแม่เกดเนี่ยเคยโทรมาด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายและถึงขั้นขู่ว่าจะสั่งเก็บตนถ้ายังไม่ออกไปจากชีวิตของเจนนี่ซึ่งยิวก็บอกนะคะว่าพอได้ยินคำขู่จากคนใกล้ตัวของแม่เขาก็ไม่ใช่แค่เสียใจแต่โคตรเจ็บใจเพราะมันก้าวล้ำมาถึงชีวิตและครอบครัวของเขาทำให้ยิวไม่อยากให้แม่เกดมาที่บ้านหรือว่ามาเจอลูกยิวเนี่ยสงสารเจนนี่ที่ต้องทนอยู่กับเรื่องนี้มานานและยังได้พูดถึงด้านของลิลลี่ด้วยค่ะว่าน้องก็คงจะเกลียดตนตามไปด้วยเหมือนกันขณะที่ด้านของลิลลี่เองนะคะที่ออกมาไลฟ์เนี่ยก็มีบางช่วงบางตอนที่มีคนเข้ามาถามเธอค่ะว่าลิลลี่เกลียดพี่ยิวไหมซึ่งเจ้าตัวก็ตอบทันทีว่าไม่เกลียดจะเกลียดทำไม และลิลลี่นะคะก็พูดเลยว่าไม่ได้โกรธใครทั้งนั้น ทั้งแม่เกดพี่เจนนี่หรือว่าพี่ยิวด้วย
ลิลลี่ก็เกลียดผมไปด้วยผมรู้ว่าลิลลี่ไม่ชอบผมอยู่แล้วเพราะผมเกลียดแม่มัน ใครจะชอบ แต่สุดท้ายแล้วผมบอก ผมก็ มั่นใจว่าวันหนึ่งลี่จะคิดได้ เพราะว่าผมช่วยน้องตลอด ผมโดนเกลียดจากทุกคนผมบอกแล้วผมโดนเกลียดจากทุกคนไม่ต้องห่วงในครอบครัวเนี่ยผมในครอบครัวจีนเกลียดผมทุกคน จากสิ่งที่ผมทำอ่ะคิดดูว่าผมทนอะไรพวกเนี้ย แต่ว่าวันนี้ผมเอาลูกอย่างเดียวเอาลูกมาเมียอย่างเดียว แล้ววันหนึ่งพวกเขาก็จะเข้าใจเหมือนวันนี้
โกรธเจนนี่ไหมหนูไม่โกรธค่ะไม่ได้โกรธพี่เจนไม่ได้โกรธพี่ยิวแล้วก็ไม่ได้โกรธแม่ด้วย
เสร็จยังอ่ะ
ไม่โกรธแม่ได้ไง แล้วตอนนี้หนูโกรธใส่แล้ว ตาลอกเลวมาอยู่บ้านเดียวกันมา <laughs> ลิลลี่เกลียดพี่ยิวไหมไม่เกลียด ใส่แต่เลวคนมาเม่นนี่เกลียดทำไม
เกลียดไปโกรธไปก็แค่นั้น
ใช่ใช่เกลียดโกรธอ่ะจิตใจเราอะไรอยู่ไม่มีความสุข
ใช่ฟุ้งซ่าน
เอ้ยแต่หนูขี้งอนขี้งอนแบบงอนแบบเด็กๆไม่ไม่แต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ไม่ได้งอนนะแต่หมายถึงว่านิสัยอะเป็นคนที่แบบขี้งอนเหมือนเหมือนป้าดี้ทำนู่นนี่นั่นไม่ถูกใจก็งอน
น้อย งอน
แต่ว่างอนแบบเด็กๆนะไม่ได้งอนแบบอาฆาตแค้นแล้วก็ต้องด่าต้องชี้หน้าไม่ใช่อย่างนี้นะ
ขณะที่บางช่วงบางตอนค่ะลิลลี่ก็ขึ้นไลฟ์กับเจนนี่และยิวด้วย พูดขายของกันสร้างเสียงหัวเราะให้กับแฟนคลับ ขณะที่ไลฟ์นะคะก็คือเจนนี่ยังได้ถามความรู้สึกของน้องด้วยว่าลิลลี่โอเคไหม น้องสาวก็ตอบว่าโอเค เจนนี่ก็ชมนะคะว่าน้องเนี่ยเก่งมาก และบอกน้องด้วยว่าพี่รักลี่นะ โดยก็มีอีกคนนึงในครอบครัวที่ออกมาไลฟ์ถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นกันนะคะ นั่นก็คือป้านกพี่สาวของหนุ่มยิว โดยเธอก็บอกเลยค่ะว่าสงสารเจนนี่โดยยืนยันนะคะว่าครอบครัวทางฝั่งของสามีเนี่ยจะ support เจนนี่เสมอค่ะ
เรารู้กันมาตั้งแต่แรกไม่ได้เพิ่งเกิดนะคะ เรื่องมันไม่ได้เพิ่งเกิดมันเกิดมานานแล้ว ตั้งแต่ตอนแรกๆเลย เอายิ่งมันเกิดเรื่องแบบนี้นกยิ่งสงสารนางนะ คือทุกคนเชื่อเถอะไม่มีใครอยากเจอแบบนี้ เราเสียใจที่แม่เราทำแหละ แต่พอคนมาด่าแม่เราอ่ะ คุณว่าเราจะเสียใจไหม เป็นคุณคุณเสียใจไหมเสียใจ เชื่อเถอะ เสียใจ แต่มันมาจุดนี้แล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้ว มันเลยจุดแล้ว แล้วถ้าอยู่ดีๆเจนมาพูดเรื่องนี้ เจนก็ไม่พูดค่ะ ถ้าพูดพูดไปนานแล้ว ถ้าพูดพูดกันไปนานแล้ว แล้วถ้าให้เจนพูดก่อนเจนไม่พูดด้วย แล้วยิ่งมาให้ครอบครัวเราพูดก่อน ไม่พูดไม่พูดเลย ถ้าเราจะพูดเราพูดไปนานแล้ว ตั้งแต่ตอนเกิดเรื่องตอนนั้นแล้ว ถ้าเราจะพูดเราพูดไปแล้ว
และนี่นะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวและความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับดราม่าของเจนนี่รัชนกกับแม่เกดซึ่งก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นข่าวที่ร้อนแรงและหลายคนก็กำลังพูดถึงอยู่ในตอนนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปค่ะว่าเรื่องราวเนี่ยจะจบลงยังไง